ครับซึ่งเป็นแอดมินของ คนตื่นธรรม นะฮะพี่หมีนะครับเป็นแอดมินของคนตื่นธรรมทักมาหาตอนเช้าเลี้ยงควายอยู่ทุ่งนาเมื่อเช้านี้นะฮะทักมาบอกว่าโอเคทนายพัฒน์โอเคว่าไงครับก็โทรไปถามนะอ๋อพอดีว่าอาจารย์เบียร์ คืออย่างนี้เนาะ พี่หมีก็ทักมานะครับทักมาว่าทนายพัฒน์ติดต่อพระครูปรัชธีระได้ไหมก็ติดต่อได้ครับติดต่อได้อุ้ยนะไม่ซี้กันหรอกแต่ว่าพระอาจารย์เนี่ยรับสายตลอดนะฮะ เพราะว่าผมได้แบบ VIP ผมเป็นคนที่ VIP สำหรับทุกคนฮะเพราะทำตัวเป็นคนน่ารัก นะฮะผมก็โทรไปนะฮะพระครูประหลัดตอนเช้าท่านก็ผมบอกว่าโอเคพี่หมีเดี๋ยวผมรับปากเดี๋ยวผมจัดการให้โอเคนะฮะเพราะว่า อาจารย์เบียร์เนี่ยนะครับอยากได้นะครับเลขบัญชีเพื่อนะครับส่งค่าใช้จ่ายในการดูแลยานะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลให้โอเคเดี๋ยวผมเป็นธุระให้จัดการให้ปุ๊บผมก็โทรไปตอนเช้านะฮะซึ่งนะฮะท่านก็น่าจะฉันเช้าอยู่นะครับก็ไม่รับสายโอเคโทรไปสองสายก็ไม่รับโอเคจบนะฮะก็สะดวกโทรหานะฮะ พี่ชายคนหล่อก็คือว่าพี่ทนาย ธรรมราชนะฮะก็โทรหาพี่ธรรมราช นะฮะก็ไม่รับสายอีกพี่ธรรมราชโทรกลับมาว่าไงทนายพัฒน์พอดีว่าผมอยากได้ ไลน์ พระอาจารย์หน่อยนะครับเนื่องจากว่าทางอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะฮะอยากจะนะฮะถวายนะฮะจตุปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยให้พระอาจารย์ นะฮะขอหน่อยนะฮะเขาก็ให้ก็คุยกันด้วยเหตุและผลครับเรื่องการทำร้ายเราไม่เห็นด้วย ผมก็แนะนำว่าเวลาแจ้งความก็ไม่ต้องไปแจ้ง295นะครับให้แจ้ง296นะครับเพราะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะการทำร้ายไม่เห็นด้วย นะฮะเราแตกต่างกันที่ ความคิดในเรื่องศาสนานั่นคือเถียงกันก็ไปโต้กันเถียงกันว่ากันไปตามเหตุและผลมุมมองของแต่ละคน แต่ไอ้เรื่องที่ทำร้ายร่างกายซึ่งมันเป็นเรื่องอื่นไม่เอาแยก ส่วนตัวไม่มีสาเหตุโกรธเคืองทีนี้โอเคผมก็ได้ไลน์มาแล้วถูกไหม ผมก็ได้ไลน์ของพระครูมาต่อมาพระครูก็โทรมานะผมก็คุยโอเค พระอาจารย์โยมเบียร์เนี่ยนะฮะคนตื่นธรรมนี่แหละนะครับอยากจะนะฮะถวายจตุปัจจัยให้พระอาจารย์ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดนะฮะที่พระอาจารย์ก็ไม่เจ็บอะไรเยอะ ถ้าไม่เยอะก็เดี๋ยวขอเป็นเลขบัญชีแล้วกันนะครับส่วนพระอาจารย์จะไปใช้อะไรหรือว่าจะไปเป็นค่ารถค่าราค่าดูแลนู่นนี่นั่นแล้วแต่พระอาจารย์นะครับเขามีจิตศรัทธานะฮะขอเลขบัญชีพระอาจารย์ด้วยพระอาจารย์ก็แลกกันก็คุยกันแกก็ส่งมาให้นะฮะ แล้วผมในฐานะที่เป็นมีโอกาสได้พูดเนี่ยผมพูดเสมอนะครับผมก็มองว่านะในส่วนของโยมก็คงพระอาจารย์ถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์มีสายกดเคืองอะไรกับอาจารย์เบียร์ไหมก็ไม่ได้มีสายกดเคือง นะฮะไม่สาเหตุโกรธเคืองอะไรกันเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัว นะฮะไม่เกี่ยวกันไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวไม่ทะเลาะไม่ได้อะไรแต่มีปัญหาเรื่องของธรรมะก็ว่ากันไปต่างคนต่างมีมุมมองโอเคเถียงกันตามกติกา แต่อาจจะให้โกรธกันอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่มี นะฮะเพราะว่าก็รับ ปัจจัยอยู่ นะฮะนี่แหละฮะ แอดมินดูด้วยนะใครปัญญาอ่อนเข้าลงหลุมนะขี้เกียจฟังคือก็รับครับรับไม่ได้มีปัญหาครับก็คือเราก็พยายามที่จะพูดคุยด้วยเหตุและผลอันไหนที่มีปัญหาจริงๆก็ต้องชี้แนะติติงกันตามความเหมาะสมเหมาะควรนะฮะส่วนไหนที่ไม่ดีก็ว่ากันไปส่วนไหนที่ดีก็ว่ากันไปแต่การทำร้ายร่างกายไม่เห็นด้วยทั้งสองฝ่าย นะฮะผมก็เป็นศิลานีทำให้ทุกอย่างนะฮะ <laughs> เป็นทุกอย่างจริงๆแต่ก็ยินดีนะครับยินดีไม่ได้อยากให้คนนั้นแตกคนนี้แตกกันไม่ฮะ เราต้องคุยกันด้วยเหตุและผลผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกแต่คุยได้กับทุกคน นะใครคุยไม่ได้ผมคุยได้เสมอผมบอกแล้วไงว่าผมคุยได้เสมอนะฮะคุยด้วยเหตุและผลหาทางออกร่วมกันอันไหนที่มันแตกมันร้าวมันไม่เข้าใจกันเรามีโอกาสได้คุยได้สองฝ่ายเราก็พยายามคุย อีกฝ่ายนึงอาจจะไม่คิดอะไรอีกฝ่ายนึงอาจจะคิดแต่ว่าอันไหนที่มันพอที่จะคุยกันได้ก็ทำหน้าที่นะฮะ ทำหน้าที่นะฮะ อาจารย์เบียร์ก็โอนให้แล้ววันนี้ 5,000 บาทก็อนุโมทนาบุญด้วย นะฮะอนุโมทนาบุญด้วย นะฮะ วันหนึ่งอาจจะเข้าใจกันเข้าใจเนาะเข้าใจมุมมองการเดินทางด้วยกัน นะปรับตัวนะฮะเดี๋ยวมันมีวันจบของมันนะฮะเนาะเชื่อว่าทุกคนก็ต้องอยู่ในหลักในเกณฑ์เดี๋ยวก็คิดได้เองนะครับจะเป็นแบบนั้นเนาะให้เข้าใจเนาะ นะครับผมก็ทำตามอำนาจหน้าที่ที่ผมมี ทำตามที่สั่งครับผมเดี๋ยวพี่ไลฟ์อยู่ นะฮะ นะฮะก็นี่แหละครับเมื่อเช้าก็ได้รับบทบาทเนี้ยนะฮะ จริงไหมฮะดีไหมฮะดีไหมฮะเราก็โอเคเราได้ทำตามอำนาจหน้าที่และความเหมาะสมเหมาะควรที่เราควรจะเป็น นะฮะเราก็ทำนะฮะเราไม่เห็นด้วยกับการทำร้ายร่างกายนะฮะ แกไม่ถูกต้องตรงไหนยังไงก็ติติงกันตามที่มันไม่ถูกต้องแต่การทำร้ายร่างกายกันไม่เห็นด้วยนะครับในการที่จะมาทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ นะครับผมเชื่อว่า เราก็แยกออกเนาะอันผิดอันถูกอย่างนั้นนะเนาะบางสิ่งบางอย่างมันคาผ้าเหลืองอยู่เราไหว้กับไหว้ผ้าเหลืองกันเราก็คงเป็นภาพที่ ไม่เหมาะสมนะครับที่จะเห็นแบบนั้นเนาะ นะฮะเราจะกราบไหว้เวลาเราไหว้พระอย่างเงี้ยเราก็ไหว้ที่ผ้าเหลืองเป็นหลักถูกไหมฮะบางทีเราไหว้ที่ผ้าเหลืองกันเป็นหลักนะฮะไม่เห็นด้วยนะฮะแบบนี้เนาะ นะอันไหนที่ผมปรึกษาข้อกฎหมายผมก็ให้คำปรึกษาเหมือนเดิมนะผมไม่ได้แบ่งฝักแบ่งฝ่ายหรืออะไรนะฮะ นะฮะอันไหนมันไม่ถูกไม่ต้องเรารู้กฎหมายเราก็ต้องแนะนำ นะส่วนเป็นทนายความให้ก็คงไม่ได้เป็นนะครับแต่ก็พร้อมเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกฝ่ายทุกคน นะฮะช่วยเหลือสังคมกัน นะฮะดีสุดแล้วผมว่าเนาะ มืดมากเหรอฮะไม่รู้ฮะ มืดไหมฮะ มืดเหรอฮะ เห็นทนาย ดีก็สบายใจเพราะอาชีพเดียวกันครับผม คือบางทีแต่ก่อนนี้อยากได้เงินเยอะมากเลยนะอยากรวยเนี่ย เจออาจารย์เบียร์ไปนี่ไม่อยากรวยเลยเท่าไหร่ก็เอาช่างมันนะฮะ <laughs> ไม่กลับครับ พรุ่งนี้ผมจะไปแข่งควายงามต่อฮะ พรุ่งนี้ผมจะไปแข่งควายงามต่ออยู่ที่ อันนี้นะ อยู่ที่ห้วยแถลงเหรอโคราชอ่ะ ได้ถามเราบ่วันนี้กินหมูกระทะยัง ไม่ได้ถาม โอ้ยบางคำถามก็ไม่ควรถามหรอก รถหายแต่ไม่สามารถเดินเลิกก็สู้เอาครับผม สู้เอาแข่งขันกี่โมงคะน่าจะ9 โมง ใส่เสื้อใส่ ถามกับแอดมินนะฮะว่า จะดูแล ว่าจะดูแลยังไงเผื่อมันมีคนที่แบบ ที่แบบไม่คิดแบบเขาอาจจะมีสติไม่มีสติเนาะเขาอาจจะไม่ชอบแล้วเขาไม่มีสติเขาทำร้ายเลยอย่างเงี้ยเขาก็ตอบว่า ก็มีการดูแลอยู่ก็คุยกันอยู่นะครับแต่บางทีก็ให้ พี่น้องที่เป็น FC นี่แหละนะครับช่วยดูแลกันนะครับก็ฝากนะฮะเราก็ช่วยกันฝากนะฮะให้ FC นี่แหละนะครับแต่จะไปเอากงเอากาดบางสิ่งบางอย่างผมก็มองอยู่ว่ามันมีค่าใช้จ่าย นะหนึ่งมันมีค่าใช้จ่ายเจ้าภาพนี่ก็นะฮะก็คือก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งอะไรที่มันเป็นส่วนตัวของอาจารย์หรือวิธีบริหารจัดการของอาจารย์นะอันนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอาจารย์จริงๆนะครับผมไม่ก้าวล่วงเลยนะฮะกล้องเกิ้งอะไรไม่เกี่ยวผมไม่ก้าวนะไม่ยุ่งไม่อะไร นะฮะเหมาะสมบุคคลแต่ว่าถามว่าเราในฐานะที่เป็น FC เหมือนกันเราถามดูไหมเราก็ดู นะฮะผมยังอยู่โคราชครับก็ถามดูนะฮะว่ามีมาตรการยังไงอันหนึ่งนะฮะให้ FC ช่วยกันดูนะฮะคนที่มาถ่ายรูปนะฮะหนึ่ง FC 2เป็นคนจัดงานนี่แหละเจ้าของงานก็ช่วยกันดูนะฮะก็อาจจะมีพี่หมีที่ติดตัวกับอาจารย์เป็นหลักนะฮะนอกนั้นก็พวกเราต้องช่วยกันดูนะฮะบางทีก็ต้องมาช่วยกันดูนู่นดูนี่ดูนั่นอย่างเงี้ยนะครับเราไม่รู้หรอกครับว่าคนที่เขาคิดดีหรือคิดร้ายเนี่ยเขาจะมาในรูปแบบไหนแต่ว่าการป้องกันไว้ก่อนเนี่ยดีที่สุด นะฮะเวลาที่นั้นก็ต้องฝากให้ FC นะฮะช่วยกันดูเอา นะฮะดูแล้วก็ระมัดระวังนะฮะเพราะว่าเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องของอารมณ์นะฮะมันมาแล้วมันจะหนักกว่า นะฮะบางทีเนี่ยก็ต้องระมัดระวังจริงๆนะฮะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นหรือไม่แต่ว่าป้องกันดีที่สุดนะฮะป้องกันดีที่สุด นะฮะแล้วก็2เรื่องของการสอดส่อง FC ก็ต้องสำคัญเวลาดังขึ้นมากๆเนี่ยนะฮะเวลาลงมันจะหนักดราม่าเนี่ยส่วนตัวเขาอาจจะไม่เป็นไรแต่ว่าเรื่องของ FC เองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันเองด้วยซ้ำนะฮะบางทีอาจจะรักมากจนเกินไปจนเกิดกระแสดราม่าอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน นะเราก็ถามนะ ก็สารแนเขาอยู่เหมือนกัน นะก็ถามนะสารแนเขาอยู่เหมือนกันก็ถาม นะฮะก็ถามก็ถามนะฮะนู่นนี่นั่นเรื่องของอาจารย์บ้างก็ถามอยู่เหมือนกันเพราะว่าก็ต้องดู ก็สารแนอยู่เหมือนกันนะเนาะจะบอกว่าดูก็ไม่ใช่หน้าที่เราหรอกแต่ว่าเราก็สารแนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ คนเยอะเลยอาจารย์เบียร์ใช่ฮะเราก็สารแนเรื่องไม่เป็นเรื่องบางเรื่องก็สารแนอยู่เหมือนกันเนาะ นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับทนายดีบอกต่อทนายหล่อบอกด้วยครับเมื่อไหร่มัน